นั่นแหละช่วยของผมไม่ได้หมายถึงช่วยคนนะช่วยร้าน <laughs> ผมไม่ช่วยเพื่อนหรอกครับ รู้สึกช่วยไปก็ไม่ได้โอ้โห ผมว่าได้ผมว่าได้ ใครว่าไม่ได้ผมไม่รู้ว่าผมไม่สนผมว่าผมได้ เออเก็บสามครับอะไรอะยูเออย่ามาแย่งตัวละครที่ผมจะเล่นครับโดนกูหมดแน่นอน <laughs> ครับ ผมเพิ่งเติม skin ใหม่ ยู เอ มาผมขอเล่นแม่งสักเกมก็ไม่ได้กดมาสองเกมและโดนแย่งทุกเกม คือแบบโอ้โหนี่คือถ้ากูไม่ได้ first pick นี่คือห้ามห้ามปล่อย ยู เอ หลุดเลยใช่ไหมถ้าไม่ได้ first pick นี่ผมไม่จะแบน ยู เอ ทุกเกมนะครับต่อไปนี้ กูไม่ได้เล่นก็ไม่ต้องมีใครเล่นครับผม <laughs> บอกเลยผมไม่ได้เล่นก็ไม่มีใครต้องได้เล่น
You might have to become a planet to understand.
เดี๋ยวนะ แปลกๆนะ ฮะ แต่ว่าแม่งคนตีนผมบอกว่าเนี่ยจะมา ไม่จะมาแท็กคลิปผม What เอาว่าเกมนี้ผมเล็ง ยู เอ ครับผมแต่เราต้องรอของกันนิดนึง มีของเมื่อไหร่นะผมบอกเลย ยู เอ แกไม่รอดแน่
What's it like to be me?
ตายไหมตายไหม แกไม่รอดแน่ <laughs> ยังสุด ถึงแม้แต่แวนเขาจะเดินเกมแปลกๆไปนิดหน่อยเมื่อกี้แต่เล่นดีจริงครับแวนคนนี้ตึงจริง ยอมเลย เออตายครับ โอ้โหทำไมบอลเกกิแม่งไม่ออกไปก่อนวะ เดี๋ยวผมช่วยผมช่วย นั่นแหละช่วยของผมไม่ได้หมายถึงช่วยคนนะช่วยร้าน <laughs> ผมไม่ช่วยเพื่อนหรอกครับ รู้สึกช่วยไปก็ไม่ได้โอ้โห บอลเกกิเราโดนด้วยเว้ย ปล่อยไปตั้งนานเมื่อกี้ กลับก่อนละ ไม่ได้กลับดีแค่มาเอาเรื่องก็พอแล้วมั้งเรื่องหลังป้อมเนี่ยเออเหมือนเพื่อนสงสัยนะบอลเกงกิคืออะไรเวลาแบบคนเล่นเลน่าแม่งจะชอบเรียกบอลเกงกิกันนะฮะเวลาปาท่าสองคือบอลเกงกิมันเป็นอะไรมันเป็นมันเป็น skill ในเรื่องดราก้อนบอลนะฮะใครเคยดูก็คงจะคุ้นๆหน่อย ได้ไหมได้ไหม ถ้าดึงได้เมื่อกี้นี้ว่าจะเข้าไปปิดนะเนี่ย เอามาเลยเอามาเลย โอเคสวย ผมกลับแล้วครับเลนกลางนี่วันการ์ดเข้าวะไม่เป็นไร เข้ามันก็ตีป้อมเราไม่แตกอ่ะมันเพิ่งจะสามนาทีห้าสิบวิเอง สามสิบวิดิเออ ยูเอะก็เจอดีแน่ใครก็ตามนะครับเวลามาแย่งตัวผมเล่นเนี่ยผมบอกเลย ผมจะไม่ให้เขาได้เล่นแบบสุขสบายแน่นอน เขาจะอยู่ไม่สุขไปทั้งเกมเลยครับ เพราะต้องมาพะวงว่าจะโดน จับจ้องจากทั่วทุกสารทิศ เอามัน บอกแล้ว ใครมาแย่ง ยู เอ ผมนะ โดน โอ้ย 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 รอดไหมนะผม คือได้ ยู เอ ปุ๊บ แล้วเพื่อนเราช่วย เราวิ่งกลับบ้านไปเลย ไม่ต้องอยู่แม่งแล้ว อยู่ทำไม ฝากหน่อย ปากันให้หน่อย ฉันเชื่อนายทำได้ เออ เอาไปเลย ต้องได้แล้วล่ะ มาขนาดนี้ละ สวย เมื่อกี้มาหลอดแม่งเล่นผมเลยนะ
Oh my God!
ตาย กลางดงตีนเลยครับ พุ่มกินคนของจริง
แกไม่รอดแน่
อะไร ยู เอ บอกแล้วนะ ใครมาแย่ง ยู เอ ผมเจอดีกันนะ ต่อไปนี้อย่ามาแย่งตัวละครที่ผมจะเล่นนะครับ น้องๆหนูๆทั้งหลาย ใครแย่งอะเจอกูแน่บอกเลย นี่ถ้าเมื่อกี้หมดคอมโบนี่น่าจะตาย <laughs> โดนแวนผม โดนแวนผม
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
โอ้โอ้โอ้โห ลิงอีกแล้ว ลิงอีกแล้ว โอ้ย อะไรวะเนี่ย ตายให้หน่อยไม่ได้เหรอ อมตะหรือไงวะวันเดอร์ เอามัน เอาให้ตาย ชงให้ขนาดนี้แล้วครับ ล่างตัวเดียวเดี๋ยวลิงไม่รู้ลิงมันจะโผล่มาตรงไหน นั่นเนี่ยกูว่าแล้วดีคิดถูกแล้วที่ไม่ตามเพื่อนไปอ่ะ เออ ตายไปครับลิง คือตอนแรกที่ผมไม่ตามเพื่อนอ่ะ เมื่อสังเกตแล้วผมแม่งยืนลอยตรงนี้ใช่ไหม ผมรู้เลยว่าลิงอ่ะแม่งต้องเข้ามาจากป่าตรงนี้อ้อมไปนู่นนะครับ ผมรู้แต่แรกแล้ว อ่านเกมไม่ผิดเลยจริงๆ มาหน่อย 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 ผมว่าได้ ผมว่าได้ ใครว่าไม่ได้ผมไม่รู้ว่าผมไม่สน ผมว่าผมได้ เออ เก็บสามครับ อะไรอะยูเอ อย่ามาแย่งตัวละครที่ผมจะเล่นครับ โดนกูหมดแน่นอน <laughs> ขำๆนะครับ หยอกๆ โอเค ก็ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วชอบนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปด้วยนะครับ ก็ผมไม่ได้เล่นตัวที่ผมต้องการสักที ยู เอ แม่งโดนแบนทุกเกม อย่าว่าแต่ ยู เอ เลยครับ ผมจะกลับมาเล่นฟอร์เรน ช่วงนี้ไม่รู้เขาไปฮอตฮิตอะไร อยู่ดีๆมาแบนฟอร์เรนกัน คือผมแม่งอยากเล่นตัวไหนเขาแม่งแบนตัวนั้นกันอะง่ายๆเลย <laughs> อย่างชอบจริงๆ โอ้โหเอ้ย Damage ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็เยอะนะ แต่ไม่เท่าแวนว่ะ แต่จังหวะสุดท้ายนี่สุดจริงครับ เข้าไปกลางดงควรตายสาม ก็นั่นแหละ หากใครดูคลิปนี้จบนะฮะ ก็ไลค์แชร์ subscribe ครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้ครับ